อยากจะหาถ้อยคำเอ่ยความในใจ
คุณพิเชษฐ์ เมธิพันธ์ธนพงษ์และครอบครัว ขอให้แข็งแรง ร่ำรวย สมปรารถนา
ได้เดินบนเส้นทางธรรมยาตรา น้อมบูชาองค์หลวงปู่พระผู้ปราบมา
ทีมงานกัลยาณมิตรสงขลาครับผมก็ผู้มีบุญทุกท่านทั่วโลก ร่วมบุญกันมาครับผมครับเพราะว่าได้มาจัดเองทำเองครับ วันนี้ก็ เป็นอะไรที่แบบถวายของร้อนๆนะครับ ถวายกินแล้วสดชื่นนะครับ เราก็จะได้สดชื่นเช่นกันนะครับก็
ที่ได้บวชในครั้งนี้
ตั้งใจล้างเอาบุญมาฝากค่ะ
เส้นทางธรรม
พ่อแท้ขอให้เป็น ถวายให้ เอาบุญมาฝากนะคะ
ได้เห็นสมณะ เนื้อนาบุญผู้สร้างคุณพระศาสนา ท่านเดินตามองค์หลวงปู่ต้นวิชา อยากจะ
บริการงานบุญค่ะ
ใหญ่นี้จากที่ใด ขอสร้างบุญช่วยค้ำจุนพระศาสนา
วังน้ำเขียวเหนียวซับน้ำอนันต์
น้อมบูชาพระมงคลเทพมุนี ขอให้บุญ ส่งผลทับทวี ให้มั่งมีร่ำรวยสุขทุกคืน
อันนี้ยำธรรมรสชาติค่ะ
แสนสุขใจ อะไรอย่างนี้ ไม่คิดฝันว่าชีวิตจะได้เห็น เส้นทางบุญสว่างใส ใจชุ่มเย็น ขอได้เป็นลูกหลานหลวงปู่สู่สุดธรรม แสนภูมิใจแสนสุขใจอะไรอย่างนี้ ไม่คิดฝันว่าชีวิตจะได้เห็น เส้นทางบุญสว่างใส ใจชุ่มเย็น ขอได้เป็นลูกหลานหลวงปู่สู่สุดธรรม แสนภูมิใจแสนสุขใจอะไรอย่างนี้ ไม่คิดฝันว่าชีวิตจะได้เห็น เส้นทางบุญสว่างใส ใจชุ่มเย็น ขอได้เป็นลูกหลานหลวงปู่สู่สุดธรรม